ครับมื้อนี้ผม ได้มาทำการเผา แกบเพื่อที่ทำเป็นแกบดำนะครับเนาะ คือการเผาแกบดำครับเผาบ่ยากครับ คือเฮ็ดแบบง่ายๆครับนี่ครับ วิธีการเผาครับ อัน พี่น้องที่อยากเผาแกบดำเองนะครับเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดบ่ยากครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ สังกะสีสองแผ่นก็พอแล้วครับ แล้วก็เหล็ก สำหรับเป็นปล่องอากาศ ปล่อยควันนะครับเนาะ ประมาณ ห้าสิบเซนครับ ห้าสิบเซนแล้วก็กระป๋อง กระป๋องสีกระป๋องหนึ่งครับกระป๋องบ่ใหญ่ครับกระป๋องน้อยครับ เจาะหูด้านด้านบนนะครับเนาะเพื่อที่จะเอา เหล็กกองนะครับเสียบลงไปเนาะครับเนาะ แล้วก็กระป๋องสีครับด้านข้างก็เจาะเป็นหูครับ เพื่อจะระบายอากาศเนาะครับเนาะ มือหน้านะครับเนาะแต่ผมที่ถ่ายวิธีการเผาแบบละเอียดนะครับเนาะอันมือนี้ผมบ่ได้ถ่ายจะเริ่มต้นเนาะครับเนาะ ผมถ่ายเพียง เผาเสร็จเผาแล้วเรียบร้อยกำลังเผานะครับเนาะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเผาแล้วครับตอนนี้ เคลื่อนควันดีมากเลยครับ กำลังเผาใหม่ครับ ใส่เวลาประมาณ สองสามชั่วโมงครับ แกบ สองถุงครับ ก็จะได้ค่าแกบดำถุงหนึ่งครับ ก็จะหายไปประมาณถุงหนึ่งครับเนาะ ตอนนี้ใหม่ดีมากเลยครับ นี่เผาผมเผาครั้งที่สามครับเนาะครั้งแรกได้ใหม่ดีๆครับครั้งที่สอง บ่ค่อยดีปานใดครับมาครั้งที่สองนี่ครั้งที่สามครับเผารอบที่สามแล้ว ได้ประมาณสองสอบแล้วครับแกบดำ อันนี้ครั้งนี้เผาเป็นครั้งที่สามครับคิดว่าน่าจะได้ดีอยู่ครับ เพราะการเผาใหม่ดีมากเลยครับ นะครับเนาะเพื่อนๆที่อยากติดตามทาง YouTube เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำวิธีการเผาจะแบบละเอียดให้เบิ่งครับ ตอนนี้ ได้ ทำการ เผาเรียบร้อยแล้วครับ รอจะว่าใหม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งตอนใหม่หมดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่โดยเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ